และเจ็ดและแปด เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับและก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพลง Clap นะครับของหนุ่มๆ Treasure นะครับเพลงนี้บอกเลยว่าไม่ยากและก็ไม่ง่ายนะครับไม่มีส่วนด้านล่างนะฮะเน้นแค่เฉพาะท่อนบนก็ได้นะครับผมใครที่อยากลองเต้นนะครับก็สามารถเต้นได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ยังเต้นไม่ได้นะครับหรือยังเต้นไม่ทันก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับผมและถ้าเกิดอยากให้ผมสอนเต้นเพลงอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย